สวัสดีครับพบกับผมคนหลังสวนนะครับ วันนี้ ตั้งใจจะมาทำคลิปอัปเดตทุเรียนที่ผมปลูกในแปลงนานะครับ พันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ 5 ปีเต็มนะครับสำหรับการ ลงมือทำลงมือปลูกต้นทุเรียนในแปลงนานะครับ จะขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับที่มาที่ไป ผมได้ยกร่อง ให้กว้างขนาด16นะครับแล้วก็ยาวประมาณ100 เมตรนะครับ ก็ประมาณ1ไร่นะครับ วางแผนไว้ว่าจะปลูกแบบผสมผสานนะครับ โดยการกำหนดแนวต้นทุเรียนที่เป็น พืชหลักนะครับ ไว้แถวกลางอาจจะดูแคบไปหน่อยนะครับ แต่ก็ พยายามจัดวาง ให้มี ระยะห่าง เพื่อให้ต้นไม้นะครับได้รับแสง ซึ่งข้อดีที่ผมปลูกในแปลงนา ก็คือไม่มีต้นไม้ใหญ่ รอบๆสวนนะครับที่มาบดบังในเรื่องของแสง ก็จะมีในเรื่องของ ระยะ ของต้นไม้นะครับอาจจะ ชิดติดกันไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆคำนึงถึง มากกว่า8 เมตรนะครับ ซึ่งไม้ผล จำเป็นจะต้อง ได้รับแสงแดด 100% นะครับ อาจจะมีพืช แซมนะครับที่เราสามารถ ปลูกได้นะครับเพราะว่า เป็นขนาดทรงพุ่มที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ ไม่ได้บดบังแสง ของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งระยะที่ผมปลูกก็คือ8ระยะ8 เมตรนะครับ ปลูกในแถวเดียวนะครับได้12ต้น หลังจากที่ผม ผ่านอุปสรรค มาบ้างนะครับในช่วงของ ฤดูฝนน้ำท่วม ต้นทุเรียนก็ แอบ ล้มหายตายจากไป1ต้นนะครับ แล้วก็มีอีกอยู่ประมาณ2ต้นนะครับก็ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็สิ่งที่ ผม จะมาแนะนำอีก เคล็ดลับนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่เรียนรู้แล้วก็เข้าใจลงมือปฏิบัติเองนะครับก็คือ ผมไม่เคย ตัดหญ้าหรือเอาไปเผาเลยนะครับ ก็ตัดหญ้า ให้เป็น หน้าดินให้กับแปลง ต้นทุเรียนนะครับ รวมไปถึงไม้ผลอื่นๆนะครับ ซึ่ง5 ปีที่ผ่านมา สังเกต เห็นได้ชัดๆนะครับ ก็คือมีหน้าดิน ที่ดีขึ้นนะครับ การเดินของระบบรากทุเรียน ก็เห็น การเจริญโตขึ้นเป็นลำดับ การ ปลูกทุเรียนในแปลงนา ซึ่งเป็นดินเหนียวของผม จำเป็นนะครับที่ เราจะต้อง เพิ่ม โครงสร้างดินรักษา ความชื้นด้วยการ ตัดหญ้า ทับไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลาที่ 5 ปีที่ทำมานะครับ ทำให้ดินของผม ดีขึ้นมาก เห็นต้นทุเรียนที่ปลูก โต ได้ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าหญ้าในแปลงผมนะครับเขียวขจี มีเวลาก็ ค่อยๆทยอยตัดไปนะครับ แบบทำ แบบไม่เร่งรีบนะครับ พยายาม อิงกับ ธรรมชาติให้มากที่สุด เพราะทุเรียนก็คือ พืช ที่ เหมือนกับ พืชไม้ผลอื่นๆนะครับ เพียงแค่เข้าใจความชื้นนะครับแล้วก็ โครงสร้างของดินที่เหมาะสม เขาก็จะเจริญเติบโต ได้นะครับ ก็เมื่อวาน ได้แต่งพวกแขนง ในทรงพุ่ม ซึ่งแตกเยอะนะครับ แล้วก็ เอากิ่งเล็กๆนะครับที่ ซ้อนชิด ออกนะครับเพื่อ จัด ระเบียบให้กับทรงพุ่มนะครับ ก็จะดูโล่งๆขึ้นนะครับ ช่วงนี้มีโรค ชนิดหนึ่งนะครับที่ผมโดน แต่ผมไม่แม่นนะครับเกี่ยวกับ โรคของทุเรียนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ใบไหม้นะครับ ในบางกิ่ง แล้วก็บางต้นนะครับบางต้นก็ ไม่ได้เจอนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นที่ โดน อาจจะเป็นโรค อะไรสักอย่างผมก็ไม่แม่นนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ ใบเขาร่วงไปนะครับ อาจจะเป็นใบไม่ไหม้นะครับ แล้วก็มีจุดสีน้ำตาล รอบๆใบนะครับ ก็จะเป็นแค่บางกิ่งนะครับ ก็พยายาม อัดน้ำนะครับ เพื่อให้ กิ่ง ที่แห้งที่ใบร่วงนะครับ รีบ แตกยอดใหม่นะครับ เราคิดว่า โรคตัวนี้น่าจะ หายไปนะครับ หลังจากที่ใบชุดใหม่ ขึ้นมาแทนที่นะครับ ใบที่ เป็นโรคก็จะหลุดร่วง ไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ยาเคมีนะครับ ก็ระหว่างแถว พอดี คุณแม่นะครับก็ อยากปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ไว้กิน ท่านก็เลย นำถั่วฝักยาวนะครับ มาปลูกแซมนะครับ ก็เห็นได้ว่า พื้นที่ แคบๆนะครับ เราก็สามารถจัดวางพืช ที่ ไม่ต้องการแสงมากนะครับ แล้วก็จัดระเบียบการปลูกให้ เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถปลูก พืชผักนะครับ กิน ไปพลางๆก่อนได้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู ต้นที่ ผมปลูกซ่อมนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมระบบราก เน่านะครับ ไม่ฟื้นนะครับ ต้นนี้ก็เลยขุด ตอทิ้งไปนะครับ ก็สั่งต้นที่ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ มา ปลูกเสริมนะครับ แล้วก็ นำหน้าดินนะครับ มา ปลูกมากองเพิ่ม เพื่อให้เขาได้ระดับที่สูงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ ก็ ยังไม่แตกยอดนะครับ ปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ การ ปลูกนะครับก็ จะต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ผมลองสั่งต้นใหญ่มาปลูก เพราะว่า คิดว่าต้นใหญ่ น่าจะโตเร็วนะครับ อันนี้ก็ ลองผิดลองถูกนะครับ ต้นที่ผมเคยปลูกนะครับ ก็เป็นต้น อายุ ประมาณไม่ถึงปีนะครับ ซื้อมาในราคาต้น 80 บาท ก็ถือว่าโตเร็วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองเหมือนกันนะครับ ก็ปลูกอย่างที่เคยทำคลิปแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ก็ให้นำดินมากองนะครับ แล้วก็ทำเป็น เนินๆหน่อยนะครับ ตรงกลาง ที่เราจะปลูก แล้วก็ ขุดแค่ถุงปลูกนะครับ แล้วก็หาฟางหา หญ้าแห้ง มาคุมรักษา ความชื้น บนโคกสักหน่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ก็เห็นว่า ยอดกำลังเดินดีนะครับ ก็มีนะครับในช่วง ต้นดีนะครับ ก็มีดอก แต่ว่าณตอนนั้น ใบทุเรียนนะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยแต่งทิ้งไปนะครับ ก็มาลุ้นใน ปี ปลายปี667นะครับ ถึง68ทุเรียน5ปีนะครับ ก็พยายามสร้างความสมบูรณ์กับ ต้นแล้วก็ใบนะครับ คิดว่าน่า จะมีดอกหรือติด ผลให้ ได้ชมนะครับ ก็คลิปวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับ สวัสดีครับ